น้องขอโทษคุณตาครับ น้องขอโทษ
นี่ขอโทษคุณตาเร็ว
พี่ผลักคุณตาได้ไงอะลูก อ้าว น้องหายไปไหน ดูเอ๊ะอีกนิดเดียวคุณตาอีกนิดเดียว แอะ โอ้ใกล้แล้วคุณตาใกล้แล้วใกล้แล้ว
ๆตัวบล็อกตัวบล็อก
หนู ให้คุณตามั่งเอาหนู ให้คุณตาเล่นบ้าง ไม่ยอม
แย่กันเยอะแย่ลูก
อันนี้ให้คุณตา คุณตาก็ไม่มีเล่นเลยเหรอ เอามา
ไปเถอะไปเถอะ
เอ้ย เอาบอลให้แม่เลยพี่เอาบอลให้แม่พี่ อ้าว พี่ น้องไปเอาบอลให้แม่หน่อยเร็วน้องไปเอาบอลให้แม่บ้าง ดูพี่ดิ พี่ไม่ให้แม่มั่งเลยพี่